S Class Clinic นะคะคลินิกที่ควบรวมกันระหว่างผิวดีคลินิกและพงศักดิ์คลินิกที่เปิดให้บริการมานานกว่า 30 ปี เต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์นะคะด้านการรักษาดูแลผิวพรรณรักษาฝ้ากระนะคะและยกกระชับผิว ภายใต้การบริหารงานโดยคุณบอยนะคะที่ล่าสุดได้มีการนำ AviClear นะคะเทคโนโลยีรักษาสิวใหม่ล่าสุดจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเครื่องเลเซอร์สำหรับรักษาสิวโดยเฉพาะ โดยมีความยาวคลื่นนะคะ 1726 นาโนเมตร ที่สามารถทำการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกระดับความรุนแรง โดยเลือกจากเป้าหมายบริเวณต่อมไขมันนะคะ อีกทั้งยังได้รับการรับรองจากทั้ง US FDA Health Canada และไทย FDA นะคะ โดยมีการส่งมอบโดยคุณวรยา ผู้อำนวยการฝ่ายผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวแทนจากบริษัท Astraco Medical Network จำกัดนะคะ ผู้นำธุรกิจด้านการนำเข้าและจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ด้านผิวหนังและความงามมาอย่างยาวนานกว่า 39 ปี มาดูแลปัญหาสิวให้กับลูกค้าอีกด้วยนั่นเองค่ะ
วันนี้ดิฉันก็เป็นตัวแทนของบริษัท Astraco Medical Network จำกัด หรือ AMN นะคะ ซึ่งบริษัทเราเนี่ยก็นำเข้าเทคโนโลยีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงอย่าง AviClear ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในการรักษาสิวนะคะ มีความยินดีมาก ๆ เลยค่ะที่ทาง S Class เนี่ยได้เลือกเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกมาไว้สำหรับดูแลคนไข้ที่คลินิกนะคะ
S Class Clinic นะครับเป็นคลินิกที่เกิดจากการควบรวมกันระหว่าง 2 แบรนด์เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือพงศักดิ์คลินิก ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของยกกระชับนะครับ แล้วก็ผิวดีคลินิก ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านของการรักษาผิวพรรณครับ ซึ่งทั้ง 2 คลินิกเนี่ย ก่อตั้งมามากกว่า 30 ปีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองจากจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งของ 2 คลินิกนะครับ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้ว S Class Clinic เราอะครับ มีประวัติการรักษาแล้วก็มีการเปิดมาอย่างยาวนานมากกว่า 30 ปีทั้งคู่ครับ ปัจจุบันนะครับเราจะมีเรื่องของการรักษาโดยเน้นไปที่เรื่องของด้านยกกระชับเป็นหลักนะครับ แล้วก็ มีเรื่องของการรักษาผิวพรรณนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของผิวดีคลินิก เลยทำให้ปัจจุบัน S Class Clinic เรานะครับ จะมีเรื่องของเทคโนโลยีการรักษาที่ครอบคลุมทุกชั้นผิวรวมถึงปัญหาผิวพรรณนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้านะครับ ตั้งแต่อายุ 12 ปีขึ้นไปจนถึง 60 ปีครับ AviClear นะครับเป็นเทคโนโลยีที่เราสนใจนะครับ แล้วก็ตรงกับ positioning ของตัวคลินิกเรานะครับ เหตุผลเพราะว่า AviClear เนี่ยเรามองว่าเขาเป็น game changer นะครับ ที่มาปฏิวัติการรักษาสิว ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประวัติการรักษาสิวมาก่อนนะครับ ในวงการแพทย์ เราไม่เคยมีเทคโนโลยีเลเซอร์นะครับที่สามารถรักษาสิวได้มาก่อนนะครับเป็นเทคโนโลยี 1726 นาโนเมตรนะครับซึ่งถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่เบื่อการทานยา ไม่ชอบ side effect ของการทานยานะครับไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งปากแห้งหรือผลลัพธ์ที่มันอาจจะไม่ได้เห็นผลทุกการรักษานะครับอยากจะให้ลองเปิดใจตัว AviClear เครื่องนี้นะครับ AviClear เนี่ยสามารถรักษาได้ทุกปัญหาสิวนะครับ ซึ่งจะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับปัญหาผิวในระดับที่เป็น moderate acne จนถึง severe acne ครับจริงๆหลังจากที่ลูกค้าใช้การรักษาด้วย AviClear ครับลูกค้าแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับสามารถใช้ชีวิตได้เป็นปกติทั่วไปเลยครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของ AviClear นะครับก็คือคนไข้จะไม่ค่อยทรมานนะครับจากการรักษาเพราะว่าเขาจะมีเรื่องของ AviCool มาช่วยในการลดการเจ็บปวดของการรักษาครับ
AviClear ก็คือเป็นคำตอบล่าสุดของเราสำหรับการรักษาสิวนะคะที่มีความยาวคลื่น ขอที่ประมาณ 1726 นาโนเมตร และเป็นเครื่องไดโอดเลเซอร์ แล้วก็เครื่องตัวนี้มีความเด่นในที่เป็นนวัตกรรมที่สามารถที่จะเลือก ทำลายเฉพาะตัวต่อมไขมัน เป็น ที่ผลิตน้ำมันที่ทำให้เกิดเป็นสาเหตุของสิวทำให้มีการอุดตันของต่อมไขมัน แล้วก็เกิดเป็นสิวอุดตันและสิวอักเสบตามมา ความพิเศษของเครื่องก็คือนวัตกรรมนี้สามารถที่จะเลือกเฉพาะเจาะจงเฉพาะต่อมไขมัน นะคะแล้วก็ไขมันเท่านั้น โดยที่ไม่ทำลายเนื้อเยื่อบริเวณรอบๆ เพราะฉะนั้นจึงได้รับอย.ของทั้งอเมริกา แคนาดา ยุโรป ทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยในการที่นำมาใช้ในการรักษาสิวได้ผลดีนะคะ ประสิทธิภาพของเครื่อง AviClear ในการรักษาสิวอักเสบนี้พบว่าหลังการรักษา 3 ครั้งภายใน 1 ปีนี้ผลการรักษาสูงถึง 92% แล้วก็พอ follow up ติดตามคนไข้มาอีกสัก 2 ปี พบว่าผลการรักษา สิวช่วยทำให้สิวอักเสบ สิวอุดตันดีขึ้นนี่พบได้ถึง 97% ค่ะ นะคะ แล้วก็รอยต่างๆที่บริเวณใบหน้านี่ก็จะค่อยๆดีขึ้น เนื่องจากว่าสิวนี่เป็นปัญหาที่วัยรุ่นหรือวัยทำงานเนี่ยพบบ่อยมาก แล้วก็เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเด็กๆทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าเริ่มมีใบหน้าที่มันขึ้นเนื่องจากฮอร์โมน มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน มีกรรมพันธุ์ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาสิว หลังจากสิวหายก็มักจะทิ้งแผลเป็น แผลเป็นนี้ก็ตั้งแต่มีแผลเป็นที่มีรอยแดง มีรอยดำ แล้วก็สุดท้ายก็ถ้าเป็นรุนแรงถึงขนาดสิวหัวช้างหรือเม็ดอักเสบใหญ่ๆ ก็จะทิ้งหลุมแผลเป็นไว้ ซึ่งการรักษานี่จะใช้เวลา แล้วก็ คนไข้ก็มักจะบอกว่าเจ็บในขณะที่ทำการรักษา เพราะฉะนั้นถ้ามีตัวไหนมีเลเซอร์ตัวไหนที่สามารถ ทำให้สิวอักเสบดีขึ้นทำให้สิวทั้งหมดนี้หายไปนะคะทิ้งใบหน้าที่เกลี้ยงเกลาให้แล้วก็ป้องกันแผลเป็นได้ก็จะเป็นคำตอบที่ทุกคนต้องการซึ่งนวัตกรรมไดโอดเลเซอร์คือเครื่อง AviClear นี้สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ซึ่งจากที่เราติดตามผลการรักษามาแล้วว่าได้ผลถึง 92% จากการรักษาผ่านมา 1 ปี แล้วก็หลังจากรักษา 3 ครั้งผ่านมา 2 ปี ผลการรักษานี้ยังดีอยู่แล้วยังสวยงามอยู่ถึง 97% ค่ะ
ใครที่สนใจ AviClear โปรแกรมนะครับ สามารถเข้ามารับการปรึกษาจากคุณหมอที่ S Class Clinic ฟรีได้ทุกสาขานะครับ โดยสามารถดูข้อมูลเบื้องต้นได้จากทางเว็บไซต์ แล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียทุกช่องทางครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามสาระความรู้นะคะและความเคลื่อนไหวด้านการแพทย์เพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ของ sclassclinic.com ได้เลยนะคะ